สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุที่เราพรีออเดอร์สเปรย์กันแดดใช่ไหม ของ เพจติ่งซีรีส์จีนนะคะ เราก็สั่งสเปรย์กันแดดไปค่ะ ของหลัวค่ะ ของหลัวซีนะ พอดีว่า อยากใช้ เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อนะคะ ตรงไหนอ่ะ ผู้ส่งก็คืออ๋อไม่ใช่โรงเตี๊ยม ติ่งจีนนะคะโรงเตี๊ยมติ่งจีนนะคะ เป็นชื่อเพจ อันนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะคะ กล่องละ ไม่ใช่อะไรนะ2ขวด2ขวด800กว่าบาทนะคะ ไม่ใช่2กล่อง <laughs> พูดผิดพูดถูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูสินค้า ว่าเป็นยังไงเนาะข้างในอ่ะ ก็คือแกะไว้นั่นแหละเผื่อแบบสินค้าสูญหายอะไรประมาณเนี้ยมันก็สามารถเอาไปเคลมได้ใช่ไหม <laughs> สั่งไปมานานจัดไง พอดีสั่งไปตั้งแต่ โอ้ยเดือนที่แล้วใช่ไหม ลืมไปละเนี่ย ประมาณ20กว่าวันเกือบเดือนนะคะ กว่าจะถึงเนาะ ทีนี้ก็แบบห่อหุ้มกล่องแบบว่าอย่างดีมากเลยนะดูดิ แต่ถ้าเราแบบ อะไรอะใช้แรงเยอะกล้องมันก็จะสะเทือนนะคะ ขออนุญาต แกะก่อน โอ้ยจริงๆไม่อยากตัดกล่องเลยนะ เพราะว่าเอาไว้ไปส่งของอย่างอื่นต่อไง ที่ malaysia <laughs> บางทีจะส่งของเนี่ยโอ้หากล่องยากมากเลยนะ ไม่ใช่อะไร ถ้าไม่ห่อไปเนี่ย ไอ้พวกไปรษณีย์ที่โพสต์ malaysia มันไม่ส่งให้เรา เราต้องเก็บกล่องเอาไว้ส่งต่อนะคะ เมื่อก่อนนี้คือตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็ให้ลูกเอามาแบบว่าอะไรอ่ะ ให้ลูกเนี่ยมา ตัดเล่นหมดเลยนะคะ ไปทำบ้าน ตุ๊กตา <laughs> โอเคออกมาแล้ว นี่ อุ้ยมีของแถมด้วยนะคะ ไม่รู้เขาแถมอะไรนะคะ เดี๋ยวนะ มีของแถมให้ด้วย โอเค นะคะ มันเป็นคนละสูตรไหมอ่ะ เหมือนจะสูตรเดียวกันเนาะ คงจะสูตรเดียวกันนะคะ พอดีเห็นว่ามันมีแบบ2สูตร3สูตรอ่ะ ก็เห็นว่าจะมาคละกันเนาะ เขาห่อมาให้อย่างดีนะคะ กันกระแทกกันนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยนะคะ คิดว่าคนละสูตรนะคะ ไม่ใช่คนละสูตร เอาน่าจะคนละสูตรเนาะ อ่านไม่เป็นด้วยสิ คนละสูตรนะคะทุกคน มันจะมีแบบหน้าฉ่ำหน้าวาวหรืออะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะลองฉีดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้สำหรับแบบว่ามันก็ง่ายนะ เพราะว่าสำหรับคนที่แต่งหน้าอะไรประมาณเนี้ย นี่ลูกสาวก็ ดูการ์ตูนอยู่ข้างหลังเนาะ มันก็จะมีเพลง เอ้ย เสียง ยังไงอะ <laughs> เดี๋ยว ประมาณนี้ <laughs> โอ้ สดชื่น มันก็สำหรับคนที่แต่งหน้าเนาะ ถ้าเกิดเราใช้แบบครีมน่ะ พวกเครื่องสำอางมันอาจจะหลุดได้ไง อันนี้คือเราจะนอนแล้วนะเนี่ย <laughs> เย็นแล้วนะ เย็นแล้ว อันนี้คือเขาแถมอะไรอ่ะ อ๋อ ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดแบบครีมนะคะ โอ้ ดีเหมือนกันนะคะ มีของแถม นึกว่าจะได้แค่2อย่าง แต่เห็นแบบ ที่เขาโพสต์นั้นมันจะมีเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ มีโปสเตอร์ของหลัวซีด้วยนะ แต่อันนี้ไม่มีเนาะ แต่เขาแจ้งแล้วแหละว่าจะไม่มีนะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะแถมของ โชคดี แกะยาก แกะดูก่อน โอ้ นี่เป็นครีมกันแดดนะคะทุกคน เห็นชัดไหม ก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อเจลเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเจล ใช่ครีมกันแดดไหม เดี๋ยวเราต้องแบบเอาไปแปลอีกทีนะคะ มันเป็นภาษาจีนเนาะ ใช้ยังไง เดี๋ยวเราต้องเอาไปแปลอีกทีนึงนะคะ ดูก่อน ลองทาดูก่อน กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเย็นๆนะคะ เราอยากแบบว่าใช้ของที่แบบว่าดาราพรีเซนเตอร์อะไรพวกเนี้ย <laughs> ก็เลยลองมาใช้ดูนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็ไปสั่งได้นะคะ ที่โรงเตี๊ยมติ่งจีนนะคะ โรงเตี๊ยมติ่งจีน โอเคไปละ คลิปนี้ บ๊ายบาย